สนับสนุนโดย โลชั่นกันแดดฟาริสเพอร์เฟกซัน ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเอเซนส์ยีน
One two ให้ใครๆมองฉัน ไม่ดี เป็นคนที่ทิ้งเธอไปเท่านั้นก็พอ ชีวิตของเธอจะได้ไม่ต้องมารออะไรกับคนอย่างฉัน ยอมรับความจริงสักทีได้ไหม ว่าเธอไม่รักกัน ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องยื้ออะไรเพราะฉันรู้เธอมีคำตอบในใจมันต้องเจ็บกว่านี้
คนไม่ดี จะต้องมีสักคน จะต้องมาอดทน เป็นคนดี
นี่แฟนคลับตัวจริงนะเนี่ย
La Sista สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญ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 ก็มีน้องแอนนะครับ น้องพริ้งแล้วก็น้องแท็บบี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิง 5 หน้า 1ด้วย ใช่แล้วเสียงดีไหม
เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรคะ
คนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะ
โอ้
นี่ไงต้องมีสักคน
อ๋อหมายถึง
ใช่ผมนี่แหละใช่แล้วทำไมต้องเป็น La Sista แปลว่าอะไรเอ่ย
La Sista มาจากคำสองคำค่ะพี่บอย ลาตัวแรกเนี่ยมาจากคำว่า cappella ที่แปลว่าประสานเสียง Sista มาจากคำว่า sister ค่ะก็คือความสัมพันธ์แบบพี่น้องของพวกเรา3คน แต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเรามาเป็นพี่น้องรักกันได้แบบนี้ก็คือการเริ่มร้องเพลงประสานเสียง
ทำไมอยู่ๆต้องไป3คนมารวมตัวกัน
นั่นน่ะสิ
ก็
เป็นโปรเจกต์ใหม่ค่ะ แล้วก็มีการออดิชั่นเหล่าบรรดา AF อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กลายเป็นมาเป็นพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ด้วยเนื้อเสียงด้วย ความคิดหรือแบบ
ความมุ่งมั่นในการร้องเพลง
ความชอบในการร้องเพลงอะไรแบบเดียวกันเงี้ยค่ะเคมีตรงกันก็เลยมากลายเป็น
เพลงที่จบไปคือเพลงอะไรนะคะ
คนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะ
กระแสเป็นไง
โอ้ย
ปล่อยไปนานยังคะ
ปลาปลื้ม
ประมาณ2 เดือนค่ะ
แล้ว feedback
แต่ในความรู้สึกของหนูหนูชอบหนูรู้สึกโอเคกับ feedback ของเพลงนี้นะคะ อย่างน้อยคือเรารู้สึกว่าพี่ๆหลาย ๆ คนที่ทำเพลงในวงการเพลงเนี่ยรู้จัก La Sista แล้วก็คือมาให้กำลังใจเราในฐานะของคนทำเพลงด้วยกันบอกว่าอุ้ยสู้ต่อไปนะน้อง พี่ชอบเพลงน้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยแต่เพลงเขาเพราะจริงๆอ่ะ
พอไหมคุณ
คืออยากรู้ว่าการร้องเพลงประสานเสียงเนี่ยมันยากไหม
มันมีเทคนิคไหม
เพราะว่า3คนคนละท่อนนะ
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆพวกเราเนี่ย
ไม่ต้องใช้ไมค์แล้ว
เก็บ
ลืมคือไมค์อยู่ในมือนักร้องไม่เป็นไรฝากไว้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าพวกเราเนี่ยรวมตัวกันมาแบบกว่า1 ปีคือเราไม่ได้แบบว่าแบบ
อยู่ๆแบบจะมาร้อง
แล้ว
มารวมกัน
ขาวดำแล้วก็มาจับรวมกันอะไรอย่างนี้แต่คือพวกเราเนี่ยฝึกร้องประสานเสียงด้วยกัน
คือต้องลองผสมผสานกันดูก่อนว่าไปด้วยกันได้ไหม
ยากไหมอะแบบสมมติร้องไปไปร้องท่อนของเพื่อน
เป็นตะประจำค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็ยังเป็นอยู่
แต่ในความรู้สึกหนูรู้สึกว่ามันเป็นสีสันค่ะพี่บอยพี่ต้นหอม
มันคือความสดมันคือความ real ว่าแบบเราร้องสด
นี่ไงถ้าวงต้องการคอรัสเพิ่มพี่แนะนำพี่ต้นหอมนะ
ไหนพี่
เพลงเป็นคอรัสหมดเลย คนคนนี้แต่คุณ
พี่แต่
เขาเข้ากันนะมี character นะ
มีคนบอกว่าเป็นนักร้องนำได้เพราะ
นำจังหวะ
นำจังหวะตลอด
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าปล่อยซิงเกิลที่ 2 ออกมาแล้วด้วย
กำลังค่ะกำลังทำ
ประมาณมิถุนาค่ะ
เอาสักหน่อยได้ไหม
มีกี่ซิงเกิลอ่ะ
ตอนนี้ทำประมาณตอนนี้ซิงเกิล2อยู่ค่ะ
ซิงเกิล2จะเป็นเหมือนอันแรกไหมเป็นประสานเสียงหรือว่าเป็นแนวอื่นยังไง
แน่นอนค่ะ
แน่นอนว่ายังคงเป็นความประสานเสียงเป็นการประสานเสียงอยู่แต่แนวเพลงก็จะดูสดใสขึ้นไม่ dark เข้ากับเพลงแรก
ก็คือความรักแบบบวกๆว่างั้นเถอะอิ่มๆหน่อยเอาสักนิดนึงได้ไหม
สักนิดได้ไหม
นี่แบบที่แรกเลยนะ
ที่แรก
ใจมาก
ให้ป๋าบอยเลย
มาเลยจัดมาจัดมาเอาให้เต็ม
เพื่อคุณตาทำได้ทุกอย่าง โอ้ ป๋า
เอามา
โอเคค่ะ
อยากให้เธอได้รู้ ว่าทำไมฉันต้องห่วงเธอมากมาย ว่าทำไมต้องส่งข้อความคิดถึงทุกวัน ลองหลับตาคู่นะ ใช้ใจแล้วเธอจะมองเห็นมัน รู้สึกใช่ไหม
เพราะมาเพราะมา
อย่าเลิกร้องเพลงนะ พี่อยากฟังเพลงแนวนี้
แค่เพลงไทยสากลได้นะ ลูกทุ่งก็ได้คุณ
จริงเหรอ
ลูกทุ่งก็ได้เขาได้ทุกแนวเลยเขามีบางงานเขาก็มีไปร้องลูกทุ่งเหมือนกันนะ เอาตามสไตล์งานที่เกิดขึ้น
ร้องลูกทุ่งมันจะแตกต่างกับการร้องประสานเสียงของเราไหม
โหยไม่ต่างเลยสนุกกว่าเดิมอีก
มันมากค่ะ
นี่ไงก้นบึ้งออกมา ก้นบึ้งหัวใจ
คือเพลงลูกทุ่งมีเสน่ห์ตรงที่ว่าสนุก
มันสนุก
ใช่ก็เราเป็นคนไทยอ่ะเพลงลูกทุ่งมันเป็นเพลงไทยแล้วคือแบบงานมีอยู่งานหนึ่งค่ะเขาก็จ้างเราไปเราก็แบบว่าอ่ะไหนๆก็จัดแบบนี้ละต้องลูกทุ่งสักเพลงปรากฏว่าวิวเพลงลูกทุ่งอ่ะเยอะกว่า
เยอะกว่าเพลง
จริงหรือเปล่า เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจแล้วแฟนๆอยากจะตาม La Sista ทำยังไง
สามารถเข้าไปได้ที่ www.facebook.com/lasistafans
เติม
S
ด้วย
fans
แล้วเพลงไปฟังที่ไหนอะไรยังไงล่ะคะ
ที่ www.truemusic.com ค่ะ
ไปโหลดได้เลย
ไปโหลดของจริงได้หมด
คนไม่ดีต้องมีสักคน
ใช่
ขึ้นมาปื๊ด
ปื๊ดปื๊ดโหลดได้หมดเสียงเราส่ง
ชื่อเพลงอะไรอ่ะชอบ
ชื่อเพลง
เพราะรักค่ะ
ในวงเล็บว่า Cause Love ค่ะ
โอ้ยชอบอ่ะ ปกติไม่ค่อยคิดจะโหลดแบบเสียงรอสายนะ เดี๋ยวเราจะไปโหลดเพลงนี้เลย
ผม อยากจะนำเสนอคุณมากๆวงนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วกันนะพี่แบบเป็นแบบแรงผลักดันคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อยากให้สนับสนุนน้องจังเลยอ่ะ
วันนี้
เดี๋ยวหนูเตรียม
หนูมีของขวัญมาให้เป็น
มีด้วยเหรอมีด้วยเหรออะไรอะอะไรอะไม่รู้เลย
เป็นเสื้อ La Sista ค่ะ เป็นตุ๊กตาแทนตัวพวกเรา
ทำพิเศษค่ะ
พิเศษสำหรับบันเทิง5หน้าหนึ่ง
โอเคค่ะ ขอบคุณมาก
ให้พี่ต้นหอมนะพี่คงจะใส่ไม่ได้ติดคุณ
ไม่ทราบจะติดช่วงบนหรือเปล่า
โอ้
พุงนะไม่ได้
เอาละครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จฝากผลงานนิดนึงดีกว่า
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนเปิดใจลองฟัง La Sista ดูนะคะ อยากให้ฟังในนามของการเป็นวง La Sista ค่ะ เรามีเจตนาที่ดีอยากสร้างความสุขให้กับทุกคนค่ะ ยังไงรัก La Sista ไปนานๆนะคะ
แฮปปี้ซะหน่อยไหมฝากอะไรแฟนๆนิดนึง
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็เสียงตอบรับที่ให้พวกเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมค่ะ www.facebook.com/lasista ก็จะมีงานของพวกเราที่ cover เพลงต่างๆ ลง YouTube บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามได้ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็มีดอกไม้สวยๆ
สวย
มอบให้กับคนสวยๆนะคะ
และเสียงเพราะมาก
แล้วก็ทำงานเพลงต่อไปผลิตงานเพลงดีๆ แบบนี้ให้พวกเราได้ฟัง
อย่าท้อนะ ห้ามท้อเด็ดขาด
นะคะพวกพี่เป็นกำลังใจให้แน่นอน
นะครับ
เพราะว่าเสียงดีมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะวายของเรา
นะครับเชิญเชิญเชิญโชคดีอ่ะคนเดียวเลยนะคุณ
เอ้าทำไม
เดี๋ยวไปส่งน้องก่อน
ทำอย่างนั้นล่ะ เอาล่ะค่ะ ก่อนปิดเบรกนะคะ เรามาเรื่องของวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ ช่วงฉัตรมงคลนะคะ 5-8 พฤษภาคมนี้กับโครงการถนนปลอดภัยนะคะ ของกองบังคับการตำรวจทางหลวง แบรนด์ซุปไก่สกัดก็ได้จัดโครงการสมองดีขับขี่ปลอดภัยขึ้นนะจุดพักรถต่างๆนะคะ จุดพักรถมอเตอร์เวย์ขาออก เราก็จะแจกเป็นแบรนด์ซุปไก่สกัด น้ำดื่มผ้าเย็นเราเคยไปแจก
มาอีกแล้วเหรอ
ใช่
คือทุกเทศกาลเลยนะ ทางแบรนด์เขาก็ห่วงใยนะครับ
เพื่อเป็นการกระตุ้นรณรงค์นะคะ ให้ขับขี่อย่างปลอดภัยมีสติในการขับรถอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวคนใช้รถใช้ถนนกันเยอะมาก ๆนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราจะมีหนุ่ม ๆ ไปช่วยแจกด้วยมีฮาวเวิร์ดหวัง มีอาจารย์สุดหล่อนะคะ อาจารย์นัทเดชปัญญา ส่วนสาวๆ ใครอยากไปก็ไปเจอกันที่ซุ้มแบรนด์ได้
เอาละครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดมีข่าวต่างประเทศมารออยู่นะครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ